บริษัท RAYONG INTANIA จำกัด มุ่งมั่นและพัฒนาองค์กร ให้เป็นบริษัทชั้นนำด้านวิศวกรรมและก่อสร้างของภาคตะวันออก ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2540 โดยบุคลากรที่มีคุณภาพและประสบการณ์ในงานก่อสร้างทางด้าน Mechanical Work เช่น งาน Piping Structure Steel และ Equipment Installation ในโรงงานอุตสาหกรรมประเภท Petrochemical Refinery และ Power Plant โดยช่วงแรกให้บริการทางด้าน Service Maintenance ก่อนจะเปลี่ยนมาทำงานเป็นงานโครงการ ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา บริษัทได้มีการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง จากเริ่มต้นมีบุคลากรไม่ถึง 50 คน จนปัจจุบันมีบุคลากรถึง 250 คน มีโรงงานประกอบชิ้นงานพร้อม overhead crane 5-10 ตัน รวม 4,200 ตารางเมตร และสำนักงาน อาคารคลังเก็บวัสดุ และพื้นที่เก็บวางชิ้นงานอีก 30,000 ตารางเมตร ส่วนลักษณะงานของบริษัท เดิมทำเฉพาะงานก่อสร้าง จนมาถึงในปัจจุบันได้รับความไว้วางใจจากทางลูกค้า ให้ทำงานจัดซื้อและงานวิศวกรรมออกแบบ จนสามารถรับงานเป็น turnkey จนจบโครงการ กรรมการผู้จัดการของบริษัท คุณชยัน กุลวงศ์ได้พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง โดยในปี พ.ศ. 2552 ได้รับมาตรฐานระบบควบคุมคุณภาพ ISO 9001 2015 และมาตรฐานระบบการจัดการอาชีวอนามัย และความปลอดภัย ISO 45001 2018 จาก BVQI บริษัทได้ขยายประเภทของงานบริการจากเดิมทำงาน Mechanical อย่างเดียว มาทำงาน Civil Electric and Instrument และงาน Pressure Vessel เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า และทำให้บริษัทสามารถทำงานได้ทุกๆประเภท จนมีความชำนาญและเป็นที่พอใจของลูกค้า บริษัท RAYONG INTANIA จำกัด สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เลขที่ 54/9 ถนนราชบำรุง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง บริษัท RAYONG INTANIA จำกัด เป็นมิตรแท้ของลูกค้า ให้บริการลูกค้าอย่างดีเลิศ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้ลูกค้าพอใจ บริษัท RAYONG INTANIA จำกัด